ปีน <Cornell>. ี้ี่ยนชื่อใหม่อจมแวกครับสี่ีเพื่อนๆระมีว่าแล้วไรู้ว่าจีชรเป็นไงบ้างเป็นเพรานาจะนานนี้นะครับแลวเพื่องคนอื่ต่อ ัวไม่ใครคะตาห้องสามอ่ะแอบเ่ยไร้สังกัดไรสังกัดแอบแอบแอบโอ้แอบห้องสี่แอบห้องสี่โอ้แม่งเหมือนจะโล่นน้ำมันทายเลยว่ะมันเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นโอ้ มันทำไมต้นูดเทียนได้เหรอหน้าหนาวมองไม่เห็นได้ไหม้ไหมงด้ไหมได้วเมได้ไหมได้ไหมได้ไหด้ไหมไ้ไหมไั้หมัน้มาด้ไหมไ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 ด้มได้ไ้ไหไ้ม้มได้ไหมได้ได้ไ้ไอมไมไ้ไหมได้ไหมไ้หมได้ไหมได้ไหมได้ไมได้หได้ไหมได้ไหห้ไได้้ไมได้ไหได้ด้ไได้ด้ไได้ด้ไมไดไมไดหไดหไดด้ไได้ไไดไได้ไได้ไไดไ มีไม้ให้มด้วยอะไรอ่ะว้าไปว่าไปสัโดลครับสวัสดีครับดาวพระเอลดาวครับน้องเกียรติครับดาวล่งแน่เด็งโล่นะ่ั้่าต่เฮ็กฮาฮ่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 ่เฮ่าฮาฮ่าา่าฮ่าฮ้าฮ่าฮ่าา

ไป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 ไไปไไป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 ไไป่ไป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  ハハハハ